อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
มันกำลังจะ หาที่ลอกคราบกัน สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาดูตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ ที่พ่อพงษ์เลี้ยงไว้ ได้15วันแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่เริ่มออกจากไข่ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตั๊กแตนที่พ่อพงษ์ เลี้ยงไว้1ขีดนะครับในกรง1 คูณ 2 เมตรครับ กับไข่1ขีด เลี้ยงมาได้ ก็15วันแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่เห็นตัวตั๊กแตนออกจากไข่ครับ นี่ครับ แสงแดดจะมาทางนี้นะครับตั๊กแตนจะชอบแสงแดดนะครับท่านผู้ชมคราวนี้เมื่อวานนี้ผมก็จัดการนะครับคือที่บ้านของพ่อพงเนี่ย พ่อพงส่วนมากจะปลูกเป็นของกินนะเป็นป่าเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเพกาหรือหมากลิ้นฟ้านะครับทางนี้ครับทางนี้ก็จะมีเพกาหมากลิ้นฟ้าเหมือนกันแล้วก็หมากเม่าแล้วก็ผักเม็กนะครับแล้วก็มันเบอรี่ส่วนมากก็จะเป็นไม้ยืนต้นที่ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเมื่อวานนี้พ่อพงก็ทำการจัดการตัดต้นเนี่ยครับ เพกานะครับมันจะบังตรงแสงอาทิตย์นี้พอดีเลยออกไป2ต้นนะครับนั่นท่านผู้ชมให้ดู นั่นครับนั่น2ต้นเห็นตอไหมครับนั่นตอขาวๆอยู่นะครับนั่นแหละตออยู่นะครับ นั่นแหละ ตัดออกไปแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะตัดต้นหมักเม่านะครับ ก็คือ ไม่แน่นะครับบริเวณนี้นะครับเนี่ยที่เป็นป่าอยู่เนี่ย ต่อไปอาจจะเป็น ที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้เราก็เอาแสงนะครับให้ส่องถึง กรงนี้ก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ วันนี้แสงแดดมานะครับตั้งแต่เช้าเลย นี่ครับแสงแดดก็จะส่องมาตรงเลยนะครับท่านผู้ชม พ่อพงก็จัดการ หญ้าแล้วก็ใบกล้วยนะครับ ให้นะครับเต็มๆเลยตั้งแต่6 โมงเช้านะครับท่านผู้ชม นะครับเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเอามาวางไว้ให้เต็มเลยนะครับนี่ครับ มันก็กำลังกินอยู่นะครับ ก็รอดูนะครับว่าที่พ่อพงษ์จัดเต็มแบบนี้นี่ จะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับ จะใช้เวลากี่ชั่วโมงตั๊กแตนจะกินหญ้าพวกนี้หมดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดู เพราะว่าพ่อพงษ์เองก็ไม่ใช่คนที่ชำนาญการในเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็เพิ่งเลี้ยงเหมือนกัน ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ทุกอย่างที่พ่อพงษ์เลี้ยงพ่อพงษ์ก็จะเอามาแชร์ในช่อง YouTube ให้กับ FC ทุกท่านได้เห็นได้ชมไปด้วยกันนะครับ เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ แต่ละอย่างนะครับ แล้วปัญหาแต่ละอย่างเราแก้ไขอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ครับ นี่ตอนนี้ก็เท่าที่พ่อพงษ์ได้ศึกษามาหรือว่าได้เห็นตามคลิปต่างๆนะครับ ว่าคือช่วงอายุเนี่ย15วันเนี่ย10กว่าวันเนี่ยตั๊กแตนมันเริ่มลอกคราบอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในการลอกคราบเห็นไหมครับนี่ ให้ดูเลยนะครับนี่ ตัวเนี้ยครับท่านผู้ชม กำลังลอกอยู่เห็นไหม นี่ครับไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่นะครับ ผมเองก็ จำไม่ได้นะครับ ไม่ได้สังเกตบางทีมันก็ออกมาตัวใหญ่เลยนะหลุดแล้วนะครับท่านผู้ชม จำได้แต่รอบแรกที่มันลอกนะครับ คืออายุ5วันเนี่ยมันก็เริ่มลอกคราบแล้วครับ ที่ออกมา รอบแรกเลยอะครับ แต่อันนี้ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นี่หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ ลอกคราบให้เห็นเลยที่มันมาเกาะอยู่ด้านบนเนี่ยก็คือ มันอาจจะมาลอกคราบนะครับท่านผู้ชม แต่คราวนี้ว่าช่วงที่ลอกคราบเนี่ย เท่าที่ผมได้ศึกษามาก็คือ อย่ารบกวนนะครับ ปล่อยให้เขาลอกคราบแล้วก็เขาลอกคราบใหม่ๆแล้วการให้หญ้าอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเห็นเขาว่าอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนว่าให้ระวังในการให้หญ้า เพราะว่า ตั๊กแตนผิวยังอ่อนอยู่อาจจะกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยครับ ผมเองนี่ก็ ที่ผ่านๆมานะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะให้เป็นใบกล้วยนะครับ2-3 วันก็เป็นใบกล้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลองให้หญ้าไอ้แนะนะครับ ที่อยู่เกิดอยู่ริมรั้วข้างบ้านนะครับ ก็จะเป็นแข็งๆหน่อยนะครับ ก็ผมก็วางลงไปเลย ไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมก็เอามาวางไว้แบบนี้แหละนะครับ เป็นหญ้าที่เราปลูกข้างบ้านไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็กินดีมากเลยนะครับ เมื่อวาน วันนี้ผมก็เลยเอามาจัดเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ มันก็ออกมากินอย่างเงี้ย แสงแดดอยู่ฝั่งไหน มันก็จะมาอยู่ฝั่งนั้นเยอะครับ เห็นไหมก้านมะพร้าวนะครับ ที่ผมเอามาห้อยไว้มันก็กินเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันแคะจน ด้านปลายเห็นไหมจะหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันก็แค่กินเหมือนกันนะครับก้านมะพร้าวแห้งๆเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ไปเกาะอยู่เต็มเลย น่าจะมาลอกคราบนะครับ อย่างตัวนั้นนะครับ ตัวทางนู้นข้างในตัวใหญ่ๆก็เพื่อนก็น่าจะลอกคราบนะครับ นี่ตัวนี้ก็ลอกคราบนี่ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ก็ลอกคราบครับ มันกำลังลอกคราบนะครับ ลอกคราบรอบนี้ก็ตัวใหญ่มากขึ้นนะครับ อันนี้อายุ15วันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ่ายไปข้างบนมันจะย้อนแสง นี่ครับให้ดูด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวที่ ลอกคราบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แข็งแรงแล้ว มันก็ลงมากินอาหาร นะครับ นี่ครับ กินดีมากเลยนะครับหญ้าอันนี้นะครับ หญ้าอยู่ริมรั้วข้างบ้านนี้แหละครับมันเป็นหญ้าธรรมชาติแต่ก่อนนี้ก็คนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็มาเกี่ยว ไปให้วัวให้ควายกินนะครับ อันนี้ผมเห็นผมก็เลยเอามานะครับ เอามาให้ตั๊กแตนนะครับ วันนี้จัดเต็มเดี๋ยวรอดูนะครับว่าอีก กี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ หญ้ากลุ่มนี้จะหมดนะครับ6 ชั่วโมงผ่านไปนะครับท่านผู้ชม พ่อพงษ์จะพามาดูตั๊กแตนนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้ที่พ่อพงษ์ได้ให้อาหารไป นะครับชุดใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่ครับท่านผู้ชม หญ้านะครับ ใบก็ ยังไม่หมดนะครับ ก็มีกินส่วนปลายไป นะครับ วันนี้ตั๊กแตนจะนิ่งๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแดดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับลมเย็นสบายแต่ว่าแดดไม่ค่อยเท่าไหร่ ตั๊กแตนก็จะนิ่งๆกินอาหารไป แบบเนิบๆนะครับใบกล้วยส่วนใหญ่ก็จะกินดีกว่าหญ้าที่ผมให้ไปส่วนใบไผ่เห็นไหมครับนะ ใบไผ่ยัง ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับกินแต่ปลายมันแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับนู่นส่วนใหญ่ ตั๊กแตนจะเก็บตัวอยู่ด้านบนครับท่านผู้ชมนี่ มันจะลอกคราบครับท่านผู้ชม นี่มันไปเก็บตัวกันอยู่ด้านบนนะออกันเต็มตามคันเนี่ยครับ ตามไม้นะครับ นี่ครับ นี่ บางตัวก็ห้อยหัวนะครับ บางตัวก็ห้อยหัว ห้อยหัว ห้อยหัวนี่ก็คือ ลอกคราบครับ นี่ตัวที่เพิ่งลอกคราบเสร็จก็ตัวก็จะขาวๆนี่ดูมันเกาะอยู่อย่างเงี้ยครับมันไปเก็บตัว เพื่อจะลอกคราบ นี่ครับ นี่ครับ อาหาร ใบกล้วยนี่ก็จะหมดก่อนนะครับหมดก่อนหญ้านะครับ มันจะลอกคราบมันก็จะมาเกาะอยู่ตามนี้แหละครับ นี่ที่มาเกาะอยู่นี่ก็เพิ่งลอกคราบเสร็จนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวขาวๆเนี่ยครับเพิ่งลอกคราบเสร็จ ส่วนใหญ่แล้วนี่อยู่มุมนี้ นะครับค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ